งานเข้าน้องอุ้มเน็ตไอดอลจีนหลังปล่อยคลิปกินฉลามทั้งตัว โดยเรื่องราวดังกล่าวได้มีการรายงานจากสื่อของจีนเมื่ออินฟลูเอนเซอร์สายกินชื่อดัง หรือที่เราเรียกเธอว่าน้องอุ้ม ที่นำเสนอคอนเทนต์เปิดพิสดารโดยมีจุดเด่นนั่นก็คือถ้าเธออุ้มสัตว์ตัวไหนตัวนั้นก็จะถูกกิน ซึ่งขัดกับลุคน่ารักน่ารักโดยสิ้นเชิง แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าเน็ตไอดอลสาวจีนรายนี้กำลังเจอดราม่าอย่างหนักถึงขั้นคลิปปลิว หลังจากที่เธอได้พาฉลามพันธุ์หนึ่งที่มีน้ำหนักมากกว่า 50 กิโลกรัมที่เธอซื้อมาจากตลาดขายอาหารทะเลแห่งหนึ่งในมณฑลเสฉวน และอ้างว่าฉลามตัวดังกล่าวเป็นฉลามเลี้ยงที่สามารถรับประทานได้ ก่อนที่น้องอุ้มจะถ่ายภาพร่วมกับสัตว์ตัวดังกล่าว จากนั้นก็พามันไปทำเมนูอาหาร แต่หลังจากที่คลิปดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไป ก็ทำให้ชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก จนทางด้านสมาคมผู้ประกอบการด้านสัตว์น้ำแห่งประเทศจีน ได้พิจารณาว่าฉลามในคลิปคือฉลามขาว ซึ่งถือว่าเป็นสัตว์คุ้มครองประเภทที่ 2 ตามกฎหมายของประเทศจีน เลยทำให้ช่องของอินฟลูเอนเซอร์สายกินรายนี้อยู่ในสถานะซ่อนคลิปทั้งหมด ทางนี้ก็ยังมีการรายงานออกมาว่าเธอและทีมงานไม่ได้ซื้อฉลามแบบผิดกฎหมาย และยืนยันด้วยว่าไม่ใช่ฉลามขาวที่ใกล้สูญพันธุ์ ซึ่งกำลังตั้งทีมทนายเพื่อสู้คดีกันอยู่